จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไปที่คู่ของโวล์ฟสบวร์กพบกับไลป์ซิกครับโวล์ฟสบวร์กเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นช่วงนี้ย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดต่อกันแบ่งเป็นเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้มา สาม เกมรวดนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่ออูนิโอนเบอร์ลินมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยที่โวล์ฟสบวร์กตอนนี้ก็อยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับที่ สิบสอง มี สามสิบแปด คะแนนก็ดูแล้วไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของโวล์ฟสบวร์กส่วนผู้มาเยือนอย่างไลป์ซิกนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งโดยที่ไลป์ซิกตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนมี สี่สิบห้า คะแนนโดยที่ห่างจากพื้นที่ top four นะครับเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับก็เป็นไลป์ซิกที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โวล์ฟสบวร์กชนะไปสองก็สองนัดด้วยกันนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของไลป์เสมอในเสมอกันนะครับโดยที่ต้องบอกว่า สอง ทีมนี้ค่อนข้างที่จะโอ้โหฟอร์มพร้อมการเล่นไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่าเจ้าถิ่นณเวลานี้ดูแล้วโวล์ฟสบวร์กนั้นโอ้โหดูรู้สึกว่าพวกเขาน่าจะค่อนข้างที่จะหัวตกอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าว่าทางฝั่งของไลป์ซิกนั้นพวกเขาก็ต้องการหาจุดโมเมนต์โมเมนตัมกลับมาให้ได้แม้ว่าเกมนัดเยือนจะไม่ค่อยดีก็ตามแต่นะครับแต่ว่าวันนี้เชียร์ที่ไลป์ซิกคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปเอาชนะได้ในเกมนัดนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลอันกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับไปกันที่คู่ของอูดิเนเซ่พบกับ เอซี มิลานนะครับอูดิเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันแบ่งเป็นเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ถึงถึงสามเกมรวดด้วยกันนะครับเหมือนคล้ายๆกับโวล์ฟสบวร์กเลยนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกบุกไปพ่ายแพ้ต่อเจนัวมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยที่อูดิเนเซ่ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ดนะครับมีสี่สิบคะแนนก็ดูแล้วไม่ได้มีลุ้นอะไรก็น่าจะจบที่ช่วงของกลางตารางแบบนี้แหละครับสำหรับทางฝั่งของอูดิเนเซ่ส่วนผู้มาเยือนอย่าง เอซี มิลานนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็มาสะดุดในช่วงระยะหลังๆนะครับก่อนหน้านั้นชนะมาสองเกมติดนะครับแต่ว่าสามเกมหลังไม่ชนะใครแบ่งเป็นแพ้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอมาสองเกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับฟิออเรนติน่าไปสองประตูต่อสองชนิดที่ว่าต้องตามตีเสมอในในในช่วงในหลังจากที่โดนตามไปก่อนโดนนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่จะเสมอกันไปสองประตูต่อสองโดยที่มิลานณเวลานี้อยู่อันดับที่เก้านะครับมีสี่สิบแปดคะแนนก็พวกเขาน่าจะหมดลุ้นนะครับในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับทางฝั่งของ เอซี มิลานโดยที่ในแง่ของ Head to Head นั้นก็เป็นมิลานนะครับที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่อูดิเนเซ่นั้นชนะไปได้สองเกมด้วยกันนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่ามิลานเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่ามิลานต้องการหาจุด turning point มากๆในเกมนัดนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเหมาะมากๆนะครับที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หลังจากที่ทางฝั่งของอูดิเนเซ่ดูแล้วสะดุดมาตลอดระยะ ระยะหลังนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ เอซี มิลานคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปเอาชนะได้ครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับบาเลนเซียพบกับเซบีย่านะครับบาเลนเซียเจ้าถิ่นห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ฟอร์มการเล่นยำเยอ่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับโดยที่เป็นการชนะมาสองเกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็สุดเซอร์ไพรส์มากๆกับการบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งโดยที่บาเลนเซียณเวลานี้ขยับตัวเองนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้านะครับมีสามสิบสี่คะแนนโดยที่ทิ้งห่างพื้นที่ตกชั้นนะครับอยู่ถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันก็ตอนต้องบอกว่าตอนนี้โอกาสค่อนข้างสดใสมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของบาเลนเซียณเวลานี้ที่จะอยู่รอดต่อไปนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเซบีย่านะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเสมอมาก่อนหน้านั้นอย่างละเกมนะครับก่อนที่พ่ายแพ้คู่แข่งมาสามเกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสองโดยที่เซบีย่าตอนนี้ก็อยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับที่สิบสองมีสามสิบหกคะแนนด้วยกันก็ดูแล้วไม่ได้มีลุ้นอะไรในฤดูกาลนี้แล้วนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เท่ากันนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้สอง อ่า หนึ่งครั้งก่อนที่เสมอกันไปอีกสามครั้งนะครับโจทย์ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาเลนเซียเสมอเสียหายนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้บาเลนเซียค่อนข้างจะมีความมั่นอกมั่นใจมากๆนะครับแล้วก็ดูแล้วฟอร์มการเล่นนั้นก็ดูดีเช่นดูดีมากๆดีกว่าทางฝั่งของเซบีย่ามากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับมีโอกาสที่เกมนัดนี้บาเลนเซียจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้สูงมากๆเชียร์ไปที่บาเลนเซียได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบนะครับก็มี RB ไลป์ซิกครับมี เอซี มิลานแล้วก็บาเลนเซียครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าสกายขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ